นี่ค่ะ เชิญทานกันได้เลยนะคะ สลัดมันฝรั่ง กะหล่ำดอง ทั้งเนื้อย่าง ทั้งน้ำสลัด
หมดนี่ฉันทำเองกับมือเลยนะคะ
ว้าว อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อย
ก็อร่อยอย่างที่ว่าจริงๆนั่นแหละ
ฝีมือเข้าขั้นชำนาญเลยนะคะเนี่ย
เหมือนเราจะได้คนดีๆมาอยู่ด้วยแล้วสินะเนี่ย
ไงต้องมองมาทางนี้ด้วยเล่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะคะท่านโอไลออน เป็นฝ่ายฉันต่างหากล่ะคะ ที่ได้คนดีๆอย่างพวกท่านรับตัวมาอยู่ด้วยนะคะ
นะ ช่างเป็นหญิงสาวที่งดงามทั้งกายและจิตใจอะไรเยี่ยงนี้ ต่างจากหมาเวรแถวนี้ลิบลับเลย
ก็แล้วไงต้องโยนมาทางนี้ด้วยเล่า
นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ตั้งแต่มีเทียในร่างมนุษย์มาอยู่ด้วย จะเห็นได้ว่าเธอเป็นคนขยันและเอาการเอางานเป็นอย่างมาก คงเป็นเพราะเธออยู่ในร่างม้ามาอย่างยาวนานนั่นแหละ พอได้มาทำงานด้วยแขนขาของตัวเองในร่างมนุษย์แล้วก็เลยรู้สึกสนุกขึ้นมา แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ จะไปเสิร์ฟเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ช่วยได้มากเลยค่ะ
ฉันน่ะยังไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนมากกว่านี้ ฉันจะต้องพยายามยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกค่ะ
ไม่หรอกน่า เธอน่ะเป็นประโยชน์มากพอแล้วล่ะเนาะ ยัยหมาเวร
หนวกหูย่ะ แต่ว่าตัวฉันน่ะ นอกจากช่วยงานท่านโมลินกับลากรถม้าแล้ว อย่างอื่นก็แทบจะ แค่นั้นก็ช่วยได้มากพอแล้วล่ะค่ะ
อย่างอื่นเหรอ
ก็ท่านโอไลออนน่ะเป็นคนไม่ดีใช่ไหมล่ะคะ เพราะงั้นตัวฉันเองก็อยากช่วยเหลือท่านโอไลออนในฐานะคนไม่ดีเหมือนกันน่ะค่ะ
แหม ฉันไม่ใช่คนไม่ดีอะไรสักหน่อยน่า ไม่เอาสิ โธ่
ไม่ล่ะ ไอ้หมอนี่แหละคนชั่ว คนชั่วของแท้เลยแหละ
ไหนหรอคนชั่วของหล่อนอะ
เอ๊ะ นี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ทั้งๆที่สร้างเรื่องเอาแต่ได้มาตั้งมากขนาดนั้นแท้ๆ
นี่ฉันไปทำอะไรแบบนั้นไว้ด้วยเหรอ
ก็อย่างเช่นไปข่มขืนท่านองค์หญิงนั่นไงล่ะ
แต่อาณาจักรก็ถูกฉันช่วยไว้ป่ะ
ไหนจะเรื่องซื้อทาสอีกอ่ะ
แต่หล่อนก็อยู่ดีกินดีไม่ใช่รึ
แถมยังลงมือกับโจรสาวอีกด้วย
แต่แม่นางก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวอีกต่อไปนะเว้ย
สุเคะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว แล้วก็ไปข่มขู่หวังข่มขืนผู้หญิงที่กำลังเจอปัญหาอีก พอได้เจอกับนายท่านก็เลยตระหนักถึงผู้เป็นนายอย่างแท้จริง นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ก็ตามนั้นแหละ
ไอ้หมอนี่มันโยนคนเข้าไปในการฝึกแสนโหดหินอย่างไม่ไยดีเลยนะ ทำเอาฉันเกือบตายมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วเชียวนะ หากตัวฉันถูกฆ่าตายในระหว่างการฝึกแล้วล่ะก็ มันก็ไม่เป็นเพราะสิ่งใดอื่น แต่เป็นเพราะตัวฉันเองนี่แหละที่ขาดซึ่งพลัง เพราะงั้นฉันถึงไม่มีทางโกรธแค้นหรือมีความขุ่นเคืองใดๆต่อท่านโอไลออนหรอกนะคะ ฉันน่ะเชื่อมั่นในตัวท่านค่ะ เพราะฉะนั้นได้โปรดช่วยชี้แนะและเชื่อในตัวฉันด้วยเถอะนะคะ
ฉันรับรู้ถึงความตั้งใจของเธอแล้ว แต่ว่าต่อให้เป็นเธอก็ตาม ฉันก็ไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งเด็ดขาด คงจะเข้าใจในจุดนี้สินะ
ขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อที่จะเป็นกำลังให้กับท่านโอไลออนได้โดยเร็ว ตัวฉันจะพยายามค่ะ กรี๊ด มีเทีย ไม่ต้องเข้ามาค่ะ ฉันจะล้มมันด้วยตัวคนเดียวเอง ทำได้แล้วนะมีเทีย สุดยอดไปเลย อะค่ะ
อย่าเพิ่งดีใจไป ศัตรูมันยังเหลืออีกเยอะ ภายในวันนี้เธอจะต้องเปลี่ยนคลาสให้ได้ เพราะงั้นหนทางน่ะมันยังอีกยาวไกลนัก
ค่ะ โอไลออนจะสปาร์ต้าเกินไปแล้วอะ
ทำเอาตกใจเลยแฮะ ไม่นึกเลยว่าจะเปลี่ยนเป็นคลาสแม่มดได้ภายในวันเดียวจริง ๆ แบบนี้
เรื่องนั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนนั่นแหละค่ะ
ให้ตายสิ มาอีแนวนี้อีกแล้วสินะ เอานี่รางวัลของเธอ เดี๋ยวฉันจะช่วยเอ็นดูแบบจัดเต็มให้เอง
ท่านโอไลออน ดูเหมือนว่าท่านจะนอนหลับฝันดีน่าดูเลยสินะคะเนี่ย เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้มากกว่านี้ หลังจากนี้ไปมีเทียจะพยายามนะคะ
ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ สนับสนุนได้บอลเลยนี้ครับผมครับ